เชิญต้อนรับสู่ Go and Garden ในชีวิตจริงครับทุกคน ตุ้ง ด้วยความที่วันนี้นะผมก็จะมาเล่น บอร์ดเกมกันก็คือ Go and Garden นั่นเอง เดี๋ยวเราไปหาปลูกสวนกันดีกว่า นี่ผมได้ ต้น Candy Blossom แล้วครับทุกคน เดี๋ยวผมจะลองเอาต้น Candy Blossom เนี้ยไปปลูกดูนะผมว่ามันจะเป็นยังไง ปลูกได้แถวนี้ แล้วผมก็จะไปหยิบบัวรดน้ำมาก่อน ได้แล้วบัวรดน้ำ ไม่ถึง บัวรดน้ำของผมนี่คือบัวรดน้ำนะ บัวรดน้ำ มาดูกันว่าต้นจะโตไหม ทุกคนตอนนี้ต้น Candy Blossom ก็โตแล้ว แต่ว่าโตได้แค่นี้ครับผม โอ้โห เดี๋ยวผมจะเอาต้น Candy Blossom ไปขายครับ ถ้าจะได้กำไรดีนะ Candy Blossom ขายก่อนละกัน ไปขายก่อนละกัน เอาล่ะขอไปขายก่อนละกัน ต้องเน่ง ผมว่ามาที่ขายแล้ว ขาย กดขาย ราคา 60,000 โอ้ได้มาราคา 60,000
ซื้ออะไร
ไม่ได้ซื้อ โอเค เอาต้น Candy Blossom ไปขายผมได้ราคาโคตรจะเยอะเลยครับทุกคน เดี๋ยวผมไปลองปลูกต้นอื่นบ้างดีกว่า เดี๋ยวผมแวะไปซื้อก่อนดีกว่า มาเดี๋ยวผมไปซื้อกัน แล้วผมแวะไป ไอ้นี่ด้วยไปดูนะครับผม ผมไปขายมาเมื่อกี้ เพราะฉะนั้นผมไปซื้อบ้างดีกว่า กดซื้อ ตอนนี้ผมได้ทำการไปซื้อต้นนี้มาครับ ก็คือต้นสตรอเบอรี่นะผมซื้อต้นสตรอเบอรี่มานะผม งั้นเดี๋ยวเราเอาไปปลูกกันดีกว่า ผมปลูกก่อนนะ ชึบ แล้วก็เราเอาบัวรดน้ำมา มันโตไวๆ โอเค ตอนนี้ต้นสตรอเบอรี่ผมก็ได้โตไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะนี่ นี่โตแล้ว ผมหยิบมา งั้น เดี๋ยวผมจะลองไปถามราคานะผมว่าต้นสตรอเบอรี่เนี่ยมันขายได้เท่าไหร่นะ โอเค ไปดูกัน กดไปที่ขายก่อนแล้วกันว่าไปที่ขายก่อน เข้ามาที่ขายแล้ว ขาย เฮ้ยถามราคาก่อน โอเค ไม่ขาย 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 ราคามันดีมากครับ ผมขอเก็บไว้ก่อนแล้วกันนะครับผม เผื่อมันจะทำราคาได้ อาจจะเยอะ เดี๋ยวเรากลับมาที่สวนของเรากันดีกว่านี่ โอเคนะผม เดี๋ยวผมจะเก็บต้นสตรอเบอรี่เอาไว้นะผม เพราะราคามันขายได้ดีอยู่นะ เดี๋ยวเราจะเอาไปแจกให้ผู้เล่นใหม่ด้วยนะครับผม แต่ผมยังไม่ขายนะผม แต่เดี๋ยวผมไปซื้อเมล็ดเพิ่มดีกว่านะครับผม อาจจะได้เมล็ดตัวอื่นมา โอเคนะผมก็เดี๋ยวไว้เจอกัน Grow and Garden part หน้าเลย บ๊ายบาย